โมนาโมนาโมนา
เจเวบีสวัสดีครับ
ผู้ฟ้า
คิดถึงคิดถึงกับคิดถึงเหมือนกันไหม
คิดถึงคิดถึง
เฮ้ยทุกคนโห 27 คนไหวไหม
เหมือนกันค่ะ
อ่า
เนี่ย กุหลาบคนละดอก 27คนได้ไหมครับ
อะไรเหมือนกันอ่ะ
คิดถึงกับคิดถึงเหมือนกัน
อ๋อคิดถึงเหมือนกันครับ
โมนา
ฉันเป็นต่างชาติค่ะเขาตัวคุยกันขนาดนี้ฉันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อฉันไม่รู้เรื่อง
ฉันต่างชาติ I don't understand.
พี่เทพ
อ่าโมนาโมนา
ผู้ฟ้าไม่ต้องถามเลยฉันกลัว
ชู ชูนะ
สวัสดีครับคุณขิม
อันเมื่อกี้คิดถึงคิดถึงตอนนี้ทูทู อันนี้อะไรไอ้ผู้ฟ้า
เออ ไม่
อ๋อพี่ชื่อ
ผู้ฟ้า
ทู
พี่เชษเหรอครับ
ไม่ two plus two how much
อ๋อปกติ ส่งให้ห้องน้องเขาใช่ไหม
สี่ค่ะ
สี่ใช่ไหม two plus two is four you plus me is forever
ไม่มีใครอยู่กับหนูเลย พี่เทพก็ไปแล้ว
พอแล้ว
ให้เขาแย่งเทพไป
ฉันไม่รู้เรื่องฉัน
กูเอาทางนี้แหละ